โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Galaxy นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม SoloLeveling ARISE นะครับ ARISE เออ ARISE เนี่ยแหละเออวันนี้เราจะมาสอน trick เล็กๆนะครับในการผ่าน อ่าสมรภูมิแห่งการทดสอบ ชั้นที่ ยี่สิบสอง แบบง่ายๆนะครับ แบบที่ผมแบบใช้แบบผ่านให้คนแบบใน stream นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวละคร เอส เอส อาร์ อยู่ตัวหนึ่งนะ คือมันเป็น key หลักในการผ่านเลย ซึ่งทุกคนอ่ะมีอันนี้อยู่แล้วเป็น trick เล็กๆสำหรับผมนะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดู ซึ่ง เอส เอส อาร์ ที่เราจะใช้ก็คือนี่ Bodyguard อูจินโซนะครับ ก็คือ skill ของเขาอ่ะ เวลาเรากดใช้ skill อ่ะ เขาจะมี skill ในการช่วยเบรกเกาะ เบรกเกาะไม่พอก็จะช่วยเพิ่ม dash ให้อีกสองอ่า ซึ่ง dash สองเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะใช้ในด่านสมรภูมิการทดสอบที่ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง สำหรับสายฟรีก็ผ่านได้นะเนี่ยรหัสผมของผมเนี่ยคือสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ผ่านการเติมไม่ผ่านการอะไรทั้งสิ้นนะ ฟรีไม่เคยเติม ไม่เคยเติมแบบเติมตังมาก่อนนะครับ เออ ก็แบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี hunter มีประมาณนี้นะครับ <laughs> hunter ก็มีเกือบครบแล้ว ส่วนอาวุธ อาวุธก็มีประมาณนี้เออเหมยสามดาว เคียวสองดาวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดาบหนึ่งดาว ก็สายฟรีนะครับ จะ <laughs> สายฟรี ดวงนี่ก็ประมาณนี้ ก็ทุกคนมีกันอยู่แล้วตัวละครนี้ เพราะว่าได้จากการ login เจ็ดวันมันก็จะแจกตัวละครนี้มานะครับ แล้วเราก็ไปกันเลย นี่ฮะเซตอย่างแรกเลยก็คือต้องมี ไอ้นี่ฮะ hunter ตัวนี้นะ ช่วยในการ dash แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการเบรกเกาะอีกตัว ก็คือเอาเบรกเกาะไปสองตัวมี ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วผมจะเอาไปเลือกของทางแบ็กนะครับ เพราะว่ามีทั้งเบรกเกาะแรงแล้วก็มีเจาะเกาะให้ให้ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายก็เอาเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัว heal ให้แนะนำเอาตัวเกาะก็ได้ แต่ผมเอาตัว heal ไปนะ เพราะว่าตัว heal อ่ะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็ heal ได้ด้วยสำหรับเราโดนพายุ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็เอาเป็นตัวแบบเพิ่มเกาะก็ได้ แต่ถ้าไม่มีตัวเพิ่มเกาะจริงๆก็เน้น save นะครับ เน้น save save เลือด ไม่ก็เอาตัวละครผู้หญิงที่มันมีความสามารถในการ heal ก็ได้ครับ อย่างตัวนี้ทุกคนมีอยู่แล้ว เอามาใช้ได้แทนกันได้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะเอาตัวนี้ไปเซตของผมจะใช้เซตประมาณนี้นะ ส่วน skill ผมจะใช้ skill ในการที่แบบ แอนิเมชันน้อย แล้วก็มีเบรกเบรกหนา เบรกแบบเบรกเกาะหนาได้อันนึง เพราะว่าบอสอะเวลาเกาะแตกแล้วแตกเลยมันจะไม่รีมาใหม่นะ ผมก็จะเอา skill ปามีดไปแบบแอนิเมชันมันน้อยนะสำหรับปาแล้วก็ให้มัน burn เลือดไปเรื่อยๆต่อเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ใช้ skill เจาะเกราะใหญ่นะ แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage ส่วน skill ผมใช้เป็นปามีดนะ ปามีดแล้วก็ burn ไปเรื่อยๆนะ อ่า ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ไปกันเลยดีกว่า แล้วย้ำนะสูตรนี้ต้องมีทหารเงานะครับ
さて、始めるとするか。
ขั้นแรกเลยให้เรา อ่า ให้บอสขึ้นก่อน ขั้นแรกเลยคือให้เรารีบเปิดเงาอะ เพราะว่าพายุมันจะมาตีเงา เห็นไหมพายุมันจะมาตีเงา
やるか。
แล้วระหว่างที่พายุไปตีเงา เราก็ใส่ทุกอย่างไปเลย โอ้ย ใส่ทุกอย่างไปเลย มีอะไรใส่ให้หมด
こっちの番だ。遅い。これで終わりだ。
อ๋อพายุมาแล้ว
フォローは任せる。そこだ。
อุ้ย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 เราต่อ โอเค เราดูแดดเราให้ดีๆนะ แล้วเราก็ตีไงอันนี้เราอ่าแดดเพิ่มแล้ว เราก็ตีแดด ตีแดดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไป ต่อด้วย skill ปามีด แล้วเราก็รอ cooldown แอร์ แต่เลือดเราเสียไปเยอะมากเลยรอบนี้
効率的に
ก็คือเรารอ cooldown เงาให้เสร็จนะ รอ cooldown ให้เสร็จนะ อ่า แล้วเราก็เบรกกรอบไป อ่ะตีใหญ่ไป แล้วก็ฮิวเลือดนะ อ่า เดี๋ยวเรารอเงามารอบใหม่นะ โอ้ย อ่า สักทีหนึ่ง โอเค เงามาแล้ว เราก็เปิดไกลๆหน่อย เปิดเงาเสร็จปุ๊บ อันนี้ช่วงฟรีของเราแล้ว เราก็ใส่ไป ใส่ไปหมดเลยฮะ มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลย
丸見えだ。
โอ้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 เจ็บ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  อ่าอ่าพอเงาเราหมดแล้วก็เหมือนเดิมอะแดดตี
僕には
แดดตี เอาตัวนี้มาช่วยเพิ่ม เพิ่มจำนวนแดด โอ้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 จะตายจะตายจะตาย อ่า เรารอเรารอเงารอบใหม่นะ อ่ะอยู่เลือดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเด้งไม่เป็นไร เลือดสิบหลอดเห็นไหมบอสหรือเลือดสิบหลอดก็คือรอบหน้าบัตบอสมันตายแน่
僕にお任せ。
โอเค
こっちの番体を休ませないと。
โอ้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  ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นหนึ่งนาทีเวลาเหลือเฟือ
効率的に攻略しないとな。
สองวิ โอเค ได้เวลาตายของบอสเบรกแตกครับ โอเค เรียบร้อย เห็นไหม คือง่ายๆครับ ถ้ามี ulti ก็ ulti ก็คือตาย เพราะว่าบอสมันมีเลือดแค่สามหลอดนะเฮ้ยสามสิบหลอดทุยสามหลอดอะไร เออ บอสมันมีเลือดแค่สามสิบหลอดนะ ก็คือใจเย็นๆ ให้เราตีแดดตีแดดต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้าคนมีพวกแบบอาวุธระยะไกลอย่างพวกปืน พวกกริมมัวจะจะแบบได้ได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ให้เราตีแดดตีแดดคือตีแดดฮิลหรือตีแดดเพิ่มเกาะสู้แล้วเอาตัวเบรกเกาะเบรกไปเรื่อยๆ พอ skill เงาของเรารี cooldown ขึ้นมาเท่าไหร่เราก็เปิดเงาให้ไกลจากบอสหน่อย พายุอ่ะมันจะไปตีเงา แล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เราใส่ skill ได้ฟรีนะ ก็คือใส่ skill เคียว skill อะไรก็คือใส่ไปเลย ใส่จังหวะ เงาเราของเราอาจจะตายหมดนะอ่าก็ประมาณนี้ trick เล็กๆก็ไม่ยากนะเนี่ยค่าพลังผมจะอยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับก็ปรับเอาไปใช้ก็ได้นะ trick เล็กๆก็คือ dash ตี dash ตีแล้วเราเอาเรียกเงาอ่ะคือหลักๆมันจะมีอยู่สอง สองหลักเลยคือหนึ่งเรียกเงามาให้พายุไปตีเงาสองก็คือใช้ skill ของ hunter ในการ dash ตี dash ตีเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ skill ให้มันลดเบรกเกาะให้มันลดลงมาพอเรามีเงาเสร็จปุ๊บพายุไปตีเงาช่วงช่วงจังหวะนั้นเราก็ยัด skill ใส่ให้หมดไปเลยทั้ง heal ทั้งอะไรสารพัดยัดใส่ให้หมดเลย ก็คือถ้าเรายัด skill ของเราเต็มๆจริงๆอ่ะบอสมันก็ลดไปประมาณห้าหลอดถึงแปดหลอดได้นะ โดยประมาณแล้วก็ dash ตีต่อๆไปเรื่อยๆบางคน ulti อาจจะมาก็ ulti ปิดท้ายก็ก็ยังได้นะครับตอนที่ผมทำอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ trick เล็กๆในการผ่านสมรภูมิชั้นยี่สิบสองนะครับถ้าก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายไปจ้าจุ๊บๆ